วิทยาการและเทคโนโลยีนั้น แม้จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ถ้าการเรียนรู้ไม่ถูกหรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่อาจสร้างสรรค์ประโยชน์อันใดที่เป็นแก่นสารได้ การศึกษาเรียนรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้รู้จริง และรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2550 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 4 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง แวกัสโซ นวัตกรรมกาแฟระดับโลก ฝีมือคนไทย ท่านผู้ฟังคะ ถ้าพูดถึงกาแฟ ทุกคนคงคุ้นเคยกับรสชาติอันขม และกลิ่นหอม อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งกว่าจะกลายมาเป็น เมล็ดกาแฟคั่ว ต้องผ่านกระบวนการมากมาย กาแฟขี้ชะมด เป็นกาแฟชนิดหนึ่งที่มีราคาแพง ผู้ผลิตต้องนำเมล็ดกาแฟไปให้สัตว์กลุ่มชะมดได้กินและถ่ายออก เพื่อเพิ่มคุณภาพของเมล็ดกาแฟ เพราะชะมดจะเลือกกินเมล็ดกาแฟซึ่งมีคุณภาพที่ดี โดยชะมดจะกินเมล็ดกาแฟพร้อมกับเนื้อเข้าไป และจะเกิดการหมักในทางเดินอาหาร เอนไซม์ ช่วยย่อยโปรตีนจะซึมเข้าไปในเมล็ดทำให้เพิ่มรสชาติของเมล็ดกาแฟ แต่ขั้นตอนการผลิตกาแฟแบบนี้จะยุ่งยากและต้นทุนแพง คุณรุ่งศักดิ์วิเศษศักดิ์ชัย เป็นนวัตกรที่ชอบประดิษฐ์คิดค้น มีความรู้ด้านเครื่องยนต์เป็นทุนเดิม มีประสบการณ์ทำงานในบริษัทปตท.จำกัดมหาชน มานานถึง 30 ปี เคยพัฒนาอุปกรณ์เพื่อการประหยัดน้ำมันดีเซล จนได้รับรางวัลผลงานสิ่งประดิษฐ์คิดค้นยอดเยี่ยม จากสภาวิจัยแห่งชาติ สาขาวิศวกรรม และได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินักประดิษฐ์ไทย จากสมาคมการประดิษฐ์ไทยมาแล้ว วันนี้คุณรุ่งศักดิ์คนนี้เป็นผู้ทำกาแฟนวัตกรรมเพื่อส่งขายไปทั่วโลก แม้เขาไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจกาแฟมาก่อน แต่ถ้าเราได้รู้ประวัติของเขาแล้ว จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมโจทย์ของการทำธุรกิจครั้งนี้ ถึงต้องเริ่มจากนวัตกรรมค่ะ กาแฟไทยสายพันธุ์ใหม่ที่มีนวัตกรรมผสมกับเทคโนโลยีด้านไบโอติก มาจากการที่ผู้ก่อตั้งมีความคิดสุดสร้างสรรค์ จึงนำมาสู่การสร้างสินค้าใหม่อันเป็นเอกลักษณ์ กาแฟแวกัสโซมีเพียงแห่งเดียวในโลก และเป็นกาแฟนวัตกรรมที่บริษัทสามารถพัฒนาได้สำเร็จที่เรียกว่ากาแฟไบโอติก ทำให้ได้รับกาแฟที่เป็นคาเฟอีนอย่างแท้จริง และไม่มีสารตกค้าง เป็นผลดีต่อลูกค้าอย่างมาก และมีผลต่อสุขภาพเช่นกัน ที่เรียกว่ากาแฟไบโอติก เพราะได้ใช้เทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกันกับการหมักในกระเพาะชะมด เพื่อให้ได้ Biotic Coffee ที่มีสารกาบามากกว่ากาแฟขี้ชะมดธรรมดาหลายเท่าตัว ซึ่งสารกาบาช่วยในเรื่องประสาทและสมอง มีคาเฟอีนลดลง พร้อมรสนุ่มละมุน ความขมลดลง มีกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ที่กาแฟชนิดอื่นไม่มี และทำให้สารตกค้างที่มีอยู่ในเมล็ดกาแฟหายไปทั้งหมด จึงได้เมล็ดกาแฟที่แตกต่างจากกาแฟแบบอื่นในประเทศไทย โดยแรงบันดาลใจในการพัฒนาสร้างแบรนด์กาแฟ มาจากการที่เขาเป็นคนดื่มกาแฟอยู่เป็นประจำ และชื่นชอบในการพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรม จึงได้นำความรู้เกี่ยวกับพลังงาน มาดัดแปลงสู่ความรู้ใหม่ด้านไบโอติก พร้อมกับพัฒนาสู่กาแฟไบโอติกของตัวเองได้สำเร็จ ขณะเดียวกัน บริษัทได้มีพื้นที่ปลูกกาแฟอาราบิก้า อยู่แถวดอยผาแดง และดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 30 ไร่ รวมทั้งมีเครือข่ายเกษตรกรที่ร่วมปลูกด้วย เพื่อปลูกกาแฟ และมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ พร้อมกันนี้ได้เข้าร่วมโครงการของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสนช.และโครงการของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ที่น่าสนใจคือ กาแฟแวกัสโซ สามารถลดจุดอ่อนของกาแฟขี้ชะมดได้เป็นอย่างดี เพราะกาแฟแวกัสโซให้คุณภาพเทียบเท่ากาแฟขี้ชะมด เป็นคุณภาพที่พิสูจน์ได้ ผลิตได้ปริมาณไม่จำกัด ไม่ทรมานสัตว์ แถมยังราคาถูกกว่ากันหลายเท่า ที่สำคัญยังบรรจุในซองดริป ทำให้สะดวก เหมือนกาแฟสำเร็จรูป แต่คงกลิ่นและรสชาติเหมือนกาแฟสด เพื่อประกาศความเป็นกาแฟสดถ้วยโปรดยามเช้าที่ดีที่สุดในโลก รวมถึงมีจำหน่ายแบบเป็นเมล็ดกาแฟ เพื่อให้ผู้บริโภคนำไปคั่วบดเอง กาแฟแวกัสโซ ถือเป็นกาแฟสัญชาติไทยแท้ 100% เลือกใช้เมล็ดกาแฟในประเทศไทย รับซื้อผลผลิตจากชาวสวนกาแฟในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดชัยภูมิ โดยมีจุดยืนในการทำธุรกิจที่ชัดเจน คือจะรับซื้อผลผลิตจากชาวไร่ในราคายุติธรรม และร่วมพัฒนาผลผลิตกาแฟให้เติบโตอย่างยั่งยืน เพื่อปูทางการเป็นธุรกิจน้ำดีในวิถีคนทำกาแฟ พร้อมกับได้นำสินค้าไปร่วมงานแสดงสินค้าในต่างประเทศ ทั้งประเทศญี่ปุ่น เยอรมนี และจีน ทุกตลาดให้การตอบรับในระดับที่ดีมาก โดยเฉพาะลูกค้าที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟอยู่แล้ว เนื่องจากยังไม่เคยดื่มกาแฟที่มีรสชาติแบบนี้มาก่อน ทำให้แบรนด์มีโอกาสขยายตลาดและส่งออกได้อย่างดี พร้อมกับตั้งเป้าหมายว่าในอนาคตจะสร้างแบรนด์แวกัสโซขึ้นสู่แบรนด์กาแฟอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องกาแฟไบโอติก ท่านผู้ฟังคะ นี่คือวิสัยทัศน์ของ SME นักคิด ผู้มุ่งมั่นปลูกปั้นกาแฟสายพันธุ์ไทยให้ก้าวเป็นที่หนึ่งในโลก ถ้าท่านผู้ฟังอยากจะทำธุรกิจ โดยใช้แนวคิดจากผู้ก่อตั้งแบรนด์กาแฟแวกัสโซ มาประดิษฐ์ต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าที่มีวัตถุดิบมากมายในประเทศไทย ก็จะทำให้ประเทศของเรามีรายได้ในการส่งออกสินค้ามากขึ้น ตามที่รัฐบาลส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างประเทศ ในโมเดลที่เรียกว่าประเทศไทย 4.0 คือเปลี่ยนจากการเกษตรแบบดั้งเดิมในปัจจุบัน ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ ที่เน้นการบริหารจัดการ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยเกษตรกรจะต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และส่งเสริมการสร้างผู้ประกอบการ สตาร์ทอัพ สร้างบริษัทเกิดใหม่ที่มีศักยภาพสูง เพื่อเปลี่ยนจากประเทศกำลังพัฒนา เข้าสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 6 มีนาคม เป็นวันที่ 65 ของปี หรือวันที่ 66 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 300 วันในปีนั้น วันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2413 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสสิงคโปร์ ชวา โดยเรือพิทยมรณยุทธ พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่